ไขข้อสงสัย นักบินพูดอะไรอ่ะ ฟังไม่รู้เรื่องเลย สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่าน Cabin crew be seated for take off. Cabin crew disarm the door and cross check.
ถ้าไม่อยากพลาดทริคเพื่อสุขภาพที่ง่ายๆ และทำได้จริง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ หญิงอัปเดตตลอดเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Yingaaมาแชร์
ช่วงนี้ก็กลับมาสู่ช่วงตอบคำถามยอดฮิต by Yingaaมาแชร์เหมือนเดิมนะคะคำถามในวันนี้จะเป็นคำถามในวงการบินนะคะ นั่นก็คือมีหลายคนนะคะชอบถามเข้ามาว่า เวลาที่เรานั่งเครื่องบินแล้วได้ยินเสียงนักบินพูดอะนักบินพูดอะไร ฟังไม่รู้เรื่องเลย บางคนก็บอกว่าคือไม่เข้าใจในสิ่งที่นักบินพูดแล้วก็เกิดความรู้สึกที่แบบไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะคะ กลัวว่าตัวเองจะพลาดข่าวสารอะไรไปนะคะ วันนี้หญิงก็จะนำสิ่งนั้นนะคะ มาเล่าสู่กันฟัง ทุกๆคนค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตอบอกก่อนเลยว่าเสียงที่ทุกคนจะได้ยินบนเครื่องบินนะคะ ที่เป็นเสียงของนักบินนะคะ ก็จะมีเสียงสองแบบนะคะ แบบแรกก็คือเสียงที่นักบินพูดกับท่านผู้โดยสารทุกท่านนะคะ อย่างที่สองเลยก็จะเป็นแบบที่นักบินคุยกับลูกเรือนะคะ หรือว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะ ในแบบที่สองเนี่ยโดยโดยปกติแล้วนักบินกับลูกเรือหรือว่าพนักงานต้อนรับ แอร์โฮสเตส สจ๊วตนะคะ ก็จะมีการพูดคุยสื่อสารกันด้วยวิธีการหลาย ๆ แบบนะคะ แต่ในบางแบบเราจำเป็นต้องพูดคุยกันแบบที่ผู้โดยสารได้ยินนะคะ ก็ต้องขออภัยที่รบกวนนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นการสื่อสารที่เราจำเป็นต้องพูดคุยกันนะคะ แล้วก็จะเป็นสิ่งที่เราได้ฝึกฝนมาแล้วก็ train มานะคะว่าถ้านักบินพูดอย่างนี้ลูกเรือต้องทำอะไรบ้าง
ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นคำที่เป็นรูปแบบของภาษาอังกฤษนะคะอาอาจทำให้ผู้โดยสารบางท่านได้ยินแล้วรู้สึกไม่สบายใจได้นะคะ อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราพลาดข่าวสารอะไรไปหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นเป็นแค่ข้อมูลที่นักบินคุยกับพนักงานต้อนรับนะคะ ถ้าหากว่าเป็นข้อมูลอะไรที่ผู้โดยสารจำเป็นจะต้องทราบนะคะ หรือว่าเป็นสารแบบแรกที่นักบินตั้งใจที่จะคุยกับท่านผู้โดยสารนะคะ นักบินก็จำเป็นจะต้องพูดคุยมากกว่าหนึ่งภาษานะคะ ก็คือจะไม่ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าหากว่าเป็นไฟลท์ที่เป็นไฟลท์บินของประเทศไทยนะคะ ก็จะมีภาคภาษาไทยด้วยนะคะ ย้อนกลับไปที่แบบที่สองก่อนนะคะ โดยทั่วไปที่เราได้ยินกันนะคะ ก็จะเป็น pattern แบบง่ายๆนะคะ ก็อย่างเช่น ถ้าเป็น cabin crew be seated for take off ก็คือ cabin crew นะคะ หรือว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินทุกๆท่านนะคะ be seated ก็คือนั่งลง for take off ก็คือเรากำลังจะนำเครื่องเนี่ยค่ะ ขึ้นบินแล้วนะคะ อีกคำหนึ่งที่เป็นรูปแบบคล้ายๆกันนะคะ ก็คือ Cabin crew be seated for landing ก็เหมือนกันนะคะ Cabin crew ก็คือลูกเรือทุกท่าน be seated โปรดนั่งลงนะคะ for landing เราจะนำเครื่องนะคะ ลงจอดที่สนามบินปลายทางแล้วนะคะ อีกคำหนึ่งที่ผู้โดยสารหลายท่านน่าจะได้ยินกันบ่อยนะคะ ก็คือ Cabin crew disarm door and cross check ก็คือ Cabin crew นะคะ ลูกเรือทุกท่านค่ะ disarm door ก็คือเป็นการทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับประตูนะคะในในรูปแบบหนึ่ง and cross check แล้วก็ตรวจสอบด้วยนะคะ ซึ่งประโยค cabin crew disarm door and cross check ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำที่ผู้โดยสารจะได้ยินนะคะ เมื่ออากาศยานได้ไปถึงจุดหมายปลายทางแล้ว แล้วก็กำลังเตรียมที่จะเปิดประตูให้ผู้โดยสารทุกท่านลงจากเครื่องบินนะคะ ไปยังสนามบินปลายทาง ส่วนรูปแบบการพูดคุยแบบแรกนะคะ ที่นักบินตั้งใจที่จะพูดคุยกับผู้โดยสารนะคะ ก็มักจะเป็นคำกล่าวทักทายนะคะ ยินดีต้อนรับ ขอบคุณที่ใช้บริการ แล้วก็แจ้งข้อมูลต่างๆ ให้กับผู้โดยสารทุกท่านทราบนะคะ ตัวอย่างโดยคร่าวๆนะคะ ก็อย่างเช่น สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เที่ยวบินไฟหนึ่ง สอง สาม สี่ ขณะนี้เรากำลังบินอยู่ที่ความสูง สามหมื่นเก้าพัน ฟุตหรือประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลางสู่ท่าอากาศยาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งคาดว่าจะถึงที่หมายในเวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามเวลาท้องถิ่นหรือเวลา ห้า หก เจ็ด แปด ของประเทศไทย ซึ่งเวลาของสนามบินปลายทางจะเร็วกว่าหรือช้ากว่าประเทศไทยเท่าไหร่ก็ว่ากันไป พยากรณ์อากาศที่สนามบินปลายทางมีกี่องศาเซลเซียส อ่าในในเรื่องของอุณหภูมินะคะ หลายท่านอาจสงสัยว่าทำไมนักบินต้องพูดด้วย คือบางครั้งนะคะเวลาที่เราบินอุณหภูมิจากสนามบินต้นทางกับปลายทางนะคะ จะมีความแตกต่างกันมาก อย่างเช่น ช่วงเวลาประมาณเดือนเมษายนแล้วกันค่ะ ซึ่งประเทศไทยร้อนมาก แต่ในบางประเทศเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิที่ต่ำหรือว่ามีหิมะเลยนะคะ ผู้โดยสารบางคนเนี่ยเขาขึ้นเครื่องมาพร้อมกับเสื้อกันหนาวนะคะ มีขนเฟอร์เต็มตัวเลยเพื่อป้องกันความหนาวเย็นนะคะ แต่เมื่อถึงประเทศไทยค่ะ ซึ่งอุณหภูมิตอนนั้นเนี่ยโหเกือบจะ สี่สิบ องศาเซลเซียสเลย ซึ่งมันร้อนมากนะคะ ก็จำเป็นจะต้องแจ้งให้ผู้โดยสารเนี่ยทราบก่อนนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าเตรียมถอด อ่า เครื่องป้องกันความหนาวทั้งหมดเนี่ยออกก่อนนะคะ
ไม่เช่นนั้นคุณอาจจะร้อนตับแตกได้นะคะ <laughs> ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ
โดยสรุป
เลยก็คือเสียงของนักบินที่ผู้โดยสารทุกท่านได้ยินนะคะ จะมีสองรูปแบบ ก็คือเสียงที่นักบินต้องการจะคุยกับผู้โดยสารทุกท่านนะคะ โดยภาพรวมเลยก็คือจะมีมากกว่าหนึ่งภาษานะคะ จะไม่ได้มีแค่ภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อจะพูดคุยสื่อสารให้ผู้โดยสารทุกท่านเข้าใจนะคะ
ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือนักบินคุยกับลูกเรือนะคะ หรือว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ในแบบนี้อาจจะมีแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะคะ อาจจะไม่ได้แปลไทย
ถ้าหากว่าผู้โดยสารท่านใดได้ยินเสียงนักบินแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ พูดอะไรนะ รู้สึกไม่มั่นใจนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามพนักงานต้อนรับได้นะคะ ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยนักบินพูดว่าอะไร ตัวเองเนี่ยพลาดข่าวที่สำคัญอะไรไปหรือเปล่านะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลที่หญิงนำมาแชร์กันในวันนี้ถ้าหากว่าท่านใดฟังแล้วมีอะไรอยากจะแชร์ต่อ หรือว่ามีอะไรอยากจะถามก็เหมือนเดิมเลยนะคะทิ้งข้อความไปได้ที่ใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ